สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมเป็นครูเกษียณอายุแปดสิบ อยากแบ่งปันประสบการณ์ จึงหาเรื่องแปลกๆที่ไม่ซ้ำใครมาอ่านลง YouTube ช่วยกดติดตามด้วยนะครับสำหรับเรื่องเล่าจากโรงพยาบาลวันนี้ เป็นตอนที่หกในชื่อเรื่องว่า คนที่ผีไม่กล้าเข้าใกล้ ตอนสายของวันที่สาม ที่ผมไปไปโรงพยาบาลนะครับ ตรงกับวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พนักงานเข็นรถวินแชร์ก็เข็นรถ มารับผมออกจากห้องไปอีกครั้ง ผมดีใจบอกเขาว่า ดีจังเลยวันนี้ ได้นั่งชมวิวทั่วๆโรงพยาบาลบ้างเสียที เอาแต่นอนนั่งมาจนเบื่อแล้ว เพราะว่าทุกห้องในทางผ่าน ที่ผมนอน ไปบนเตียงเข็นนั้น ผมแทบจะไม่รู้เลยว่าผมถูกเข็นไปทางไหนตึกไหน วันนี้หลังจากลงลิฟต์ผมจึงรู้ว่า เขาพาผมไปยังตึก อายุรกรรม วงเล็บโรคทั่วๆไป ผ่านผู้คนมากมายที่มานั่งรอหมออยู่บนเก้าอี้ เหมือนกำลังดูมหรสพ ผมถูกเข็นผ่านจุดนั้นไป สู่ประตูที่มีป้ายเขียนว่า ตรวจคลื่นไฟฟ้าของหัวใจ ในห้องมีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงทำงานอยู่หนึ่งคน กำลังคร่ำเคร่งอยู่กับจอ ไม่ทักถามอะไรนอกจากบอกให้ผมถอดเสื้อ เปิดอก แล้วขึ้นไปนอนหงายยืดขาตรงบนเตียง ก่อนเธอจะเอาเครื่องมือลักษณะ ด้านล่างเป็นแป้นกลมๆด้านบนเป็นจุดอ่าเป็นจุกมีสายไฟต่อไปเข้าเครื่องหลายๆอัน มาแปะที่บริเวณหน้าอกของผมหกจุด ที่แขนกับขาข้างละหนึ่งจุดรวมสิบจุด จนผมนึกกลัวไฟฟ้าดูด เพราะถ้าเกิดดูดขึ้นมาผมคงเป็นปลาหมึกย่าง แต่มันไม่ใช่อย่างที่ผมคิด ผมนอนรออยู่จนพนักงานปิดเครื่อง บอกให้ผมลุกกลับไปขึ้นรถเข็น และพนักงานชายก็เข็นรถพาผมต่อไปยังห้องเอ็กซเรย์ โดยที่ลูกสาวของผมสองคนก็เดินตามมาติดๆก่อนจะหยุดรออยู่หน้าห้อง ที่ห้องเอ็กซเรย์คราวนี้ เจ้าหน้าที่ให้ผมลงจากรถเข็นไปยืนยืดอกที่หน้าเครื่อง พนักงานชายคนคุมเครื่องบอกให้ผมหายใจเข้าเต็มที่แล้วอั้นไว้ จากนั้นก็บอกว่าเสร็จแล้วครับ และผมลุกกลับไปนั่งบนเก้าอี้เข็นให้คนในห้องเข็นออกมารอที่หน้าห้อง เพื่อส่งต่อให้พนักงานที่เข็นผม หาที่เข็นผมมาตอนแรก เข็นผมกลับไปยังตึกในห้องเดิม จากนั้นผมก็รอว่าหมอจะทำอย่างไรกับผมต่อ ก็ได้ฟังจากปากพยาบาลที่มาวัดไข้จ่ายยา พูดได้ฟังว่า ตอนนี้หมอกำลังประชุมกันเพื่อพิจารณาว่า จะรักษาลุงแบบไหน เพราะส่องกล้องแล้วไม่พบอะไร ขั้นตอนต่อไปที่หมอจะทำคือขูดกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งผมฟังแล้วรู้สึกพอๆกับการผ่าตัด และอดคิดไม่ได้ว่า คราวนี้ตูจะตายหรือรอดวะ ส่วนตอนค่ำอันนับเป็นคืนที่สามของการมานอนรักษาในโรงพยาบาล ผมอดคิดไม่ได้ว่า ถ้าอย่างนั้น ที่หมอบอกในตอนแรกว่าจะให้ผมมานอนที่โรงพยาบาลราวสี่ห้าวัน ก็จะกลายเป็นว่าการรักษาผ่าตัดข้ามปี ซึ่งฟังแล้วไม่ดีเลย วันนี้จากเย็นถึงค่ำ ผมไม่ง่วงและไม่เพลีย ต่างกับคืนแรกที่มาเพราะผมปรับตัวให้เข้ากับเสียงก๊อกแก๊กปึงปัง ในห้อง นอกห้อง ในยามดึก ที่ผมคิดว่าเป็นการกระทำของบรรดาวิญญาณต่างๆ ที่ยังวนเวียนอยู่ในโรงพยาบาล ได้แล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าคืนนี้เสียงต่างๆทั้งนอกห้องและในห้องจะหายไป เพราะพอเลยสี่ทุ่มห้าทุ่มมันก็จะดังของมันอยู่อย่างนั้น เพียงแต่ว่าผมสามารถทำใจวางเฉยไม่สนใจมันได้ อีกแล้ว และทำให้ผมนึกถึง เรื่องที่เคยอ่านในนิตยสารบางกอก ในคอลัมน์คนเหนือโลก ที่เล่าว่ามีท่านขุนคนหนึ่งจากกรุงเทพ ไปซื้อที่สร้างสวนลำไยอยู่ในชนบทของจังหวัดภาคเหนือของประเทศไทย ในเนื้อที่หลายร้อยไร่ ท่านขุนเป็นคนถือศีลห้าศีลแปดและทำบุญใส่บาตรทุกวัน และเป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือคนยากคนจน ผู้คนรอบข้างจึงต่างรักเคารพและนับถือท่านขุนมาก วันหนึ่งมีพระธุดงค์มาขอปักกลดในที่ดินสวนลำไยของท่าน ท่านขุนก็ดีใจเพราะจะได้ทำบุญใส่บาตรโดยไม่ต้องไปวัด แต่หลังจากคืนแรก พอท่านขุนนำอาหารไปถวายพระธุดงค์ พระธุดงค์กล่าวกับท่านขุนว่า ที่ผ่านๆมาเวลาโยมทำบุญน่ะ โยมไม่ได้อุทิศบุญกุศลให้ใครบ้างเลยหรือ ท่านขุนตอบว่า กระผมทำบุญใส่บาตรเพื่อค้ำจุนพระพุทธศาสนา กระผมเลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธเจ้า กระผมทำบุญเพื่อสร้างสมบุญไว้กินชาติอีกในชาติหน้า กระผมจะต้องไปอุทิศบุญกุศลให้คนอื่นทำไมล่ะ ใครอยากได้บุญกุศลก็ทำเองสิ อย่างนั้นไม่ใช่หรือครับ เพราะบุญกุศลทำแทนกันไม่ได้ แล้วเหตุใดที่กระผมจะต้องอุทิศแบ่งบุญให้คนอื่น ที่ไม่ใช่ญาติพ่อแม่หรือ ลูกภรรยา พระธุดงค์พูดว่า ถ้าโยมได้อุทิศบุญกุศลให้แก่ดวงวิญญาณจำนวนมากๆได้ไปผุดเกิด โยมจะยิ่งได้บุญบารมีมากเลยนะโยม พระธุดงค์กล่าว ดวงวิญญาณ ดวงวิญญาณใครที่ไหนหรือครับ ท่านขุนพนมมือนมัสการถาม พระธุดงค์ตอบว่ามีแต่โยม พวกเขาอาศัยอยู่ในสวนลำไยของโยมนี่แหละจำนวนมากเป็นหมื่นเป็นพันดวงเลย พวกเขาต้องการไปเกิด อาตมาพบเจอพวกเขาเมื่อคืน ดวงวิญญาณเป็นหมื่นเป็นพันอยู่ที่นี่ ท่านขุนทวนคำ ทำสีหน้าตกใจ แล้วเขามาจากไหนมาสู่ที่นี่ได้อย่างไรขอรับทำไมผมไม่รู้ พระธุดงค์จึงเล่าว่า เมื่อคืนตอนอาตมานั่งทำสมาธิวิปัสสนา มีเสียงดังขึ้นรอบทิศ เสียงเหมือนชาวบ้านนับพันเดินมา ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นตัว กระทั่งเสียงนั้นมาดังล้อมอยู่รายรอบ อาตมาจึงเพ่งกระแสจิต ภาพจึงปรากฏขึ้น ผู้คนมีทั้งชายหนุ่มหญิงสาวเด็กและคนชรา มานั่งอยู่รายรอบกลดของอาตมา อาตมาถามว่าพวกโยมโยมเป็นใครมาจากไหน มากันทำไมที่นี่ พวกเขามีหัวหน้าหรือนายบ้านมาด้วย นายบ้านตอบว่าที่ตรงนี้เคยเป็นหมู่บ้านของพวกเขา และพวกเขาป่วยตายด้วยโรคไข้หาระบาด เมื่อราวสองร้อยปีมาแล้ว ก่อนตายไม่มีใครเคยทำบุญ หลังตายก็ไม่มีใครทำบุญอุทิศให้ ทำให้วิญญาณของพวกเราไม่มีที่ไป จึงยังเฝ้าอยู่ที่นี่ เพื่อรอผู้มีบุญใครสักคนมาโปรด แล้วเราก็จะได้ไปผุดเกิด ท่านขุนเงียบไม่พูดอะไร พระธุดงค์จึงเล่าต่อไปว่า อาตมาเลยถามไปว่า ผู้มีบุญบารมีในที่นี้ก็คือท่านขุน ท่านขุนทำบุญใส่บาตรทุกวัน ทำไมไม่ไปขอบุญจากท่านล่ะ ดวงวิญญาณเหล่านั้นตอบว่า ท่านขุนทำบุญใส่บาตรแต่ไม่เคยกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ใคร ท่านจะเข้าไปหาก็เข้าใกล้ไม่ได้เพราะรัศมีจากกายของท่านขุนเป็นสีขาว แต่เป็นความร้อนแรงสำหรับวิญญาณของพวกเรา พวกเราไม่สามารถจะเข้าไปใกล้ท่านขุนได้ อาตมาจึงถามว่า แล้วกับอาตมาทำไมพวกโยมโยมจึงมาหามาปรากฏกายให้อาตมาเห็นได้ล่ะ วิญญาณเหล่านั้นตอบว่า รังสีจากกายของอาตมาเป็นสีเขียว เป็นสีแห่งความเมตตากรุณา พวกเขาจึงเข้าใกล้ได้ และว่าเข้ามาใกล้แล้วรู้สึกเย็นมาก งั้นกระผมอยากช่วย ให้พวกเขาได้ไปผุดเกิด ว่าแต่กระผมจะช่วยได้อย่างไรขอรับวานหลวงพ่อโปรดช่วยแนะนำ พระธุดงค์ตอบว่า โยมสะสมบุญบารมีไว้มาก แค่สวดมนต์ไหว้พระแล้วอุทิศบุญกุศลไปให้ พวกเขาก็จะได้ไปเกิดใหม่ หลวงพ่อพระธุดงค์ตอบ วันรุ่งขึ้นเมื่อท่านขุนใส่บาตรพระธุดงค์ พอพระธุดงค์สวดยถาวารีวหา จบท่านขุนก็กล่าวคำกรวดน้ำ คือกล่าวคำอุทิศกุศลแบบเจาะจงให้แก่สรรพสรรพดวงวิญญาณที่อยู่ในที่นั้น ทำให้ทุกดวงวิญญาณในที่นั้นได้ไปเกิดใหม่ทั้งหมด ส่วนจะไปเกิดเป็นเดรัจฉานหรืออะไรนั้น ขึ้นอยู่กับบุญกรรมที่จะเกิดมาชดใช้ ส่วนท่านขุนก็เลิกหวงบุญ หันมาเป็นกรวดน้ำอุทิศกุศลไปให้ทุกสรรพดวงวิญญาณในในทุกๆครั้งที่ท่านทำบุญใส่บาตร ด้านรังสีจากกายของมนุษย์ วิทยาศาสตร์ยืนยันว่ามีอยู่จริง เรียกกันว่าแสงออร่า คือพลังเรืองแสงที่แผ่อยู่รอบกายมนุษย์ สามารถเห็นเป็นแถบสีได้ดังเช่น ฉัพพรรณรังสีของพระพุทธเจ้า เช้าวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในห้องผู้ป่วยตึกศัลยกรรมพิเศษของโรงพยาบาลชุมพร ผมตื่นขึ้นตอนก่อนหกโมง อย่างสดชื่นไม่อ่อนเพลียหรือง่วงเหงา หรือง่วงเหงานอน พยาบาลและผู้ช่วยพยาบาลต่างเข้ามาบำบัดรักษาผมตามหน้าที่เช่น เอาปรอทมาวัดไข้ เอาเครื่องวัดความดันมาวัดความดัน แล้วบอกปกติไม่มีไข้ ความดันปกติ และถามถึงปัสสาวะครั้งสุดท้าย ที่เอาไปเททิ้งว่ามีสีอะไรมากหรือน้อยเท่าใด สักครู่ผู้ช่วยพยาบาลร่างอ้วนผิวค่อนข้างคล้ำ หน้าตาน่าเอ็นดู คนเดิมคนเดียวเอ่อที่ที่มา ที่มาดูแลผมนะครับ ในชุดสีเหลืองส้มสวมถุงมือและอุปกรณ์การทำความสะอาดท่อปัสสาวะ มาทำให้ผมเหมือนเดิมดังว่าผมเป็นเด็กทารก เพราะเธอทำอย่างละเอียด โดยเธอใช้คำว่ามาทำความสะอาดสายสวนค่ะ ซึ่งผมรู้สึกละอายและต้องทำใจอย่างมากในทุกๆครั้ง และพยายามปลงว่า ทุกคนเกิดมาก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันหมด พร้อมส่งจิตเมตตามองพวกเพอพวกเขาเหมือนลูกสาวเหมือนหลาน และถ้าตัวผม ก็ร่างมนุษย์คนหนึ่ง ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นให้มาอยู่บนโลกเพื่อทำความดีแล้วที่ผ่านมาถ้าผมทำแต่ความดี ก็สมควรแล้วที่จะได้รับการรักษาอย่างนี้ จากคนรุ่นลูกรุ่นหลาน พลางภาวนาอวยพรให้เธอ หลังพนักงานเปลี่ยนผ้าปูเตียงและพนักงานทำความสะอาดกลับไปห้องอื่น พนักงานด้านอาหารก็เอาอาหารข้าวต้มใส่ถาดปิดฝาและนมกล่องมาเสิร์ฟ ซึ่งแม้จะไม่อร่อยถูกปากผมก็จะรับประทานจนเกลี้ยงกริบ เพราะถือว่านี่คืออาหารที่หมอสั่ง และอาหารก็คือยาตัวแรก ที่วิเศษที่สุด ระหว่างที่นั่งกินอาหาร พยาบาลชุดขาวเข้ามาบอกว่า จากการเอ็กซเรย์และตรวจคลื่นหัวใจ ผลการตรวจระบุว่าลุงสามารถรับการบำบัดแบบ ผ่าตัด วงเล็บขูดกระเพาะปัสสาวะได้ แต่ถ้าว่าหมอขอเลื่อนไปอีกหนึ่งเดือน คือให้กลับไปบ้านแล้วค่อยมาใหม่ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกสอง การเลื่อนนัดผ่าตัดของหมอ ทำให้ผมเดาได้ว่าเนื่องจากอยู่ในช่วงที่จะสิ้นปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จะมาถึงในอีก สามสี่ วัน โรคที่ผมเป็นก็ไม่ได้ร้ายแรงหนักหนาอะไร ถ้าจะดำเนินการต่อไปก็จะเป็นการรักษาข้ามปี คืออาจจะต้องอยู่ในโรงพยาบาลไปอีก ห้าหก วัน ซึ่งฟังดูไม่เป็นมงคล อีกอย่างภายในโรงพยาบาลก็จะต้อง อนุญาตให้พนักงานเจ้าหน้าที่ ฝ่ายต่างๆ กระทั่งหมอและพยาบาลเอง ได้กลับไปอยู่กับครอบครัว ได้มีโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ได้พบปะกับญาติมิตรเพื่อเพื่อนพ้องลูกหลานบ้าง ผมหันมองดูเตียงที่ผู้ช่วยพยาบาลคนสวยเพิ่งปูผ้า ผลัดเปลี่ยนให้ผมนอน ได้ไม่ถึงครึ่งได้ไม่ถึงชั่วโมง ก็รู้สึกเสียดายว่า สี่วันที่ผ่านมากลายเป็นว่าผมรู้สึกผูกพัน กับห้องพิเศษห้องนี้มาก มันเป็นห้องสุดท้ายของความยาวตึก ที่ไม่มีคนอื่นพลุกพล่าน ซึ่งพอมาในวันสองวันหลังผมรู้สึกมีความสุข ที่ได้นอนฟังเสียงต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสียงที่เกิดจากการกระทำของคนหรือปีศาจก็ตาม ครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้อีกครั้งนะครับ ถ้าชอบก็โปรดติดตามตอนหน้าต่อไป แล้วก็กรุณากดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามได้ใน YouTube พันชุมพร ไม่ก็ Facebook ไพบูลย์พันเมืองนะครับขอบคุณครับ